สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันเสาร์ที่ 15 มีนาคม 2568 นะคะ สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ 15 มีนาคมของทุกๆปีนะ ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขกาย มีความสุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่คิดอย่างที่หวัง แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควร ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนาะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะ มาดูว่าวันนี้เขาจะมีข้อความอะไรส่งถึงคุณ ความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่มันเป็นพลังงานรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครโดยเฉพาะไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดนะ ถ้ามาเจอคลิปนี้ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจ ข้อความที่มันดีต่อใจ แต่ถ้าฟังแล้วมันทำให้รู้สึกแย่นะ หรือมันไม่ตรงกับเรื่องของคุณก็ขอให้ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะ มาดูกัน วันนี้เขาจะบอกคุณว่าอะไรบ้าง เขาบอกเขาหยุดคิดถึงความสวยของคุณไม่ได้เลย บอกว่า higher self ของเขาอะนะคะ อยู่กับคุณในทุกๆวันเลยแหละ เขาคิดถึงครั้งสุดท้ายที่เขาได้เห็นคุณนะ บางครั้งบางทีนะคะ เขาก็คิดนะว่าถ้าได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เขาอยากที่จะร่วมเส้นทางเดียวกับคุณนะ สิ่งที่เขาต้องการจริงๆอะนะคะ สิ่งที่เขาปรารถนา นั่นก็คือความงดงามทางจิตใจของคุณมากกว่า เขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย เขารู้นะว่าวันหนึ่งต้องมีสักวันหนึ่งอะที่คุณกับเขาจะต้องหาทางที่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะ การที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอะมันทำให้เขารู้สึก lost มันทำให้เขารู้สึกว่างเปล่า มันทำให้เขารู้สึกเหมือนสูญเสียอะไรไปนะ คุณเป็นแค่คนเดียวนะคะที่เขาต้องการ มันเกิดเรื่องดราม่าอะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ passion ที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันมากมายมากเหลือเกินนะ บางครั้งบางทีรู้สึกมันจะมากเกินไปด้วยซ้ำ เขารู้สึกว่า passion ที่เขามีต่อคุณเนี่ยค่ะ มันมากมาย มันล้นเหลือจนเขาไม่รู้ว่าเขาจะจัดการกับมันยังไงดีนะตอนนี้เขายังมาเจอคุณไม่ได้นะ เขาตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ทำไมเขาถึงคู่ควรกับคนอย่างคุณล่ะ อุ๊ย ความต้องการ เขาต้องการมีเซ็กส์กับคุณน่ะ อุ๊ย นี่ sex with you จริงๆด้วย เขาคิดลามกอยู่นะ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ไหม คุณเห็นอะไรในตัวเขา คุณมองเห็นอะไรในตัวเขา แต่ตอนนี้เขาขอพื้นที่ก่อนนะ อย่าเพิ่งกดดันเขานะ เขายังต้องเรียนรู้การรักตัวเองอยู่เลย เขาขอโทษเขาเสียใจที่เขาจัดการสถานการณ์อะไรตอนนี้ไม่ได้เลย การที่เขาออกมาจากชีวิตของคุณเนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่อยากทำให้คุณเจ็บไปมากกว่านี้ ขอเวลาให้เขาหน่อยให้เขาได้ไปคิดทบทวนตัวเขาเองก่อนนะ เขาไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ เขาโกหกตัวเองมาตลอดเลย แต่เขาก็ยังมีความหวังนะว่าเรื่องของคุณกับเขามันจะหาทางออกได้ เขาส่องสื่อโซเชียลของคุณอยู่นะ Energy ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มัน Amazing มากเลย เขาภูมิใจทุกๆอย่างที่คุณทำนะ รู้สึกได้นะถึงความรักที่คุณส่งถึงเขา คุณทำให้เขารู้สึกเหมือนเขากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ คุณเป็นเหมือนเครื่องรางของความโชคดีนะ ตั้งแต่ได้เจอคุณอะมันเหมือนเขาได้เจอแต่สิ่งดีๆนะ Me and You Power Couple พลังรักแห่งสองเรา เขามี passion กับคุณมากมายเลยนะ คิดถึงมากๆเลย มันทำให้เขาเป็นบ้าแล้วตอนนี้ I am in love with you เขาหลงรักคุณจริงๆ เสียงของคุณเนี่ย เสียงหัวเราะของคุณเนี่ย มันทำให้เขาเคลิบเคลิ้มเลยนะ คิดถึงคุณทุกวินาทีเลย คิดถึงมากจริงๆ ความสวยของคุณเนี่ยนะคะ มันมีเสน่ห์มากมายเลยแหละ เขาลืมกระพริบตาทุกครั้งเลยนะ เวลาที่เขาได้เจอคุณอะ ตะลึงงึงงันไปเลยเนาะ ความฉลาดของคุณเนี่ยมันฮอตมากๆเลยนะ เขาไม่เคยรู้สึกอะไรกับใครแบบนี้มาก่อนเลยนะ เขาอยากจะคุยกับคุณนะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดยังไงดี เขาจะคุยอะไรดี เนี่ยเขาส่องสื่อโซเชียลของคุณอยู่ ความรักอิสระความเป็นตัวตนของคุณ ความอินดี้ของคุณนี่มันดูเซ็กซี่มากเลยนะ คุณคืนชีวิตให้เขานะ แต่เขาคิดว่าณตอนนี้นะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือห่างกันสักพักละกัน เขาแคร์คุณมากนะ มากเกินกว่าที่คนอื่นคิดซะอีก แคร์มากแต่ตอนนี้คือแบบห่างกันสักพักนะ เคยรักกันบ้างไหม หลับฝันดีนะ ไม่รู้ใจตัวเอง ไม่กล้าบอกเธอ ถูกที่ถูกเวลา อย่าโกรธกันเลย ดูเธอเปลี่ยนไป ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอ อย่าจับผิดกัน ไม่อยากทะเลาะ จริงจังมากนะ อย่าไปจากฉัน ผิดไปแล้ว เธอเป็นเหมือนดวงดาว ผิดที่ผิดเวลา อยากกอด อาจจะเคยผิดที่ผิดเวลานะ รอให้มันถูกที่ถูกเวลาก่อนนะแล้วค่อยมาเจอกันประมาณนั้นหรือเปล่า มาดูดิ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง อ๋อ เป็นช่วงที่พักเบรกกันก่อนนะช่วงนี้นะ เป็นช่วงที่ห่างกันสักพักจริงๆนะคะ ให้เวลาตัวเขาและให้เวลาตัวคุณด้วยนะ แต่ถึงจะพักเบรกกันไปนะ ห่างๆกันไป แต่ก็ยังคิดถึงอยู่นะ ความทรงจำดีๆที่มีด้วยกันนะ อยากจะโทรมา อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะบอกนะว่ารู้สึกยังไง อยากจะบอกว่ารักมากแค่ไหน คิดถึงมากแค่ไหนประมาณนั้นก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะกดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาแบบนี้บ่อยๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ